ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ พระเลิงประเทศไทยทวีมีชัยชโย เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เตรียมตัวแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์ใจทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพนักงานเจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนราชการนะครับรวมถึงคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับเช้านี้ก็เช่นเคยนะครับก็มีกิจกรรมร่วมกันก็คือเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับแสดงความจงรักภักดีพร้อมทั้งจะสอบถามนะครับปัญหากองต่างๆนะครับที่ผ่านมานั้นนะครับก็จะไปที่ขยะก่อนนะครับพนักงานขยะตอนนี้มีอะไรไหมครับพี่สวัสดิ์ครับพี่ดิษครับมีอะไรไหม ก็ มันติดใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วเราก็ปรับกบเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ตอนนี้ว่าผมกำลังจะบอกว่าก็คือถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องเทบนถนนนะครับพอเบี่ยงได้ เราก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาก็ได้เนาะเราก็เข้าไปนะครับเพราะช่วงนี้หน้าฝนเนาะแล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับอาจจะติดโคลนติดลมเข้าไปตามหมู่บ้านก็เช่นกันนะครับบางที ถ้าเข้าไปลึกมันก็จะติดเนาะเราก็ระวังเอานะครับว่ามันจะเกิดปัญหาต่อมานะครับก็จะไปที่กองศึกษาครับเชิญครับมาข้างหน้านี้
ครับเรียนท่านนายกท่าน คณะผู้บริหารท่านปลัดหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับอบต.หนองขามทุกท่านนะครับ สำหรับกองการศึกษานะครับ สืบเนื่องว่าจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขามเนี่ยได้ดำเนินการจัดประเพณีบุญทอดเทียน ไปแล้วนะครับในวันที่ 27 สิงหาคม 2568 นะครับ ในนามของผู้จัดนะครับกองการศึกษาก็ต้อง ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจนะครับ จนทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ หากขาด ท่านไปแล้วนั้น งานอาจจะสำเร็จแต่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ตรงนี้กองการศึกษาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ทุกคนทุกฝ่ายทุกงานไว้ณที่นี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ก็งานกิจกรรมของเรานะครับ เกี่ยวกับประเพณีบุญทอดเทียนที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ชมเชยนะครับ ทุกกองทุกส่วนนะครับ มีส่วนช่วยกัน ก็คือทางท้องที่เนี่ยเขาพึ่งเราอยู่แล้วนะครับ ของเรานั้นก็ทำสำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ ซึ่งมีประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าร่วมเยอะมาก ต้องบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับ ก็มีความภูมิใจนะครับ ทุกคนก็เอ่ยปากว่างานของเรานั้นยิ่งใหญ่ ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ไปที่ทางกองช่างครับ เชิญครับท่านผอ.ครับ
ครับท่านนายกท่านปลัดครับ แล้วก็ทีมงานครับ ในส่วนของกองช่างครับก็มีเรื่องแจ้งนะครับ ในส่วนของงานก่อสร้างนะครับ ก็คือถนนคอนกรีตนะครับจำนวน3โครงการนะครับ ก็เหลือเฉพาะ ตรวจรับนะครับ แล้วในส่วนของถนนดินคุกนะครับ ก็ทำสัญญาไปทั้งหมด7โครงการนะครับดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับ อยู่2โครงการนะครับ เหลืออีก5โครงการนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศยังไม่ดีนะครับ ก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ฝนเพิ่งเริ่มเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับ แต่ทุกคนทุกท่านก็ต้องช่วยกันโดยเฉพาะทางกองช่างนะครับ ออกสำรวจพื้นที่ ตรงนี้ก็ขอบคุณนะครับ ก็ไปที่สำนักปลัดนะครับ ที่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราก็มีกิจกรรมนะครับ เชิญครับท่านรักษาการครับ เกี่ยวกับตำบลหนองขามของเรานะครับ พิทักษ์ป่านะครับ ปลูกป่าด้วยกัน เชิญครับพี่โอครับ
ค่ะเรียนท่านนายก คณะผู้บริหารท่านปลัดหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานส่วนตำบลทุกท่านนะคะ ทางสำนักปลัดก็ได้ดำเนินการโครงการพิทักษ์ป่าตำบลหนองขามไปเมื่อวันที่ 29 ก็ขอขอบคุณ พนักงานส่วนตำบลทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการปลูกป่านะคะ และก็ทางสำนักปลัดอาทิตย์นี้ก็จะดำเนินการในเรื่องของการเงินโบนัสนะคะ ซึ่งทางสำนักปลัดก็ได้ดำเนินการกันไว้ที่ 1.5 ก็เป็นเงินประมาณ2.7 ล้านนะคะ แล้วก็จะดำเนินการ ทำเรื่องโอนงบประมาณในส่วนต่างๆนะคะ ถ้ากองไหนจะดำเนินการในส่วนของการโอนงบประมาณก็ขอให้ แจ้งทางสำนักปลัดภายในอาทิตย์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับกองสวัสดิการมีอะไรไหมครับ เชิญครับน้องปางครับเชิญครับ
เรียนท่านนายกท่าน ทีมงานผู้บริหารท่านปลัดท่านหัวหน้าส่วนราชการพนักงานจ้างลูกจ้างทุกท่านค่ะสำหรับกองสวัสดิการสังคมนะคะ มีอยู่หนึ่งเรื่องที่จะแจ้งแล้วก็ขอความร่วมมือกับทุกท่านเลยนะคะ ก็คือ ในวันที่ 11 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ จะมีการเปิดรั้วโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ หรือ Open House นะคะ เพื่อให้บุคคลภายนอกนะคะได้มาเยี่ยมชมนะคะ กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุที่จัดมาทั้งหมด 12 ครั้งนะคะ ซึ่งการจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 แล้วก็ในครั้งที่ 14 ก็จะเป็นการมอบวุฒิบัตรนะคะต่อไปนะคะ ซึ่งการจัดโครงการนะคะก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพนักงานเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขามนะคะ โดยการนำนะคะของทุกท่านทุกคนนะคะ โดยการนำของท่านนายกท่านปลัดท่าน รองนะคะ ที่ช่วยผลักดันให้โรงเรียนผู้สูงอายุเกิดขึ้นในตำบลหนองขามก็เป็น ที่น่าภูมิใจนะคะ จากหลายๆท่านนะคะที่ได้รับคำชมมาบอกว่า แม้แต่ประชาชนในพื้นที่ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดนะคะ ก็ได้รับคำชมมานะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ถ้าให้กองสวัสดิการสังคมทำกองเดียวนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคนทุกส่วนช่วยร่วมด้วยช่วยกันก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ ส่วนในวันที่ 11 ที่จะมีกิจกรรมนะคะ ก็จะอาจจะได้ขอความร่วมไม้ร่วมมือในบางส่วนบางอย่างนะคะ ก็คืออาจจะเราจะทำในเรื่องของการจัดนิทรรศการนะคะ เป็นบูธนะคะ เป็นซุ้มนะคะว่า โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุที่ผ่านมานั้นเราได้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีงานฝีมือต่างๆนะคะ ที่ได้ทำมานะคะ ก็จะให้ผู้สูงอายุเข้าประจำจุดต่างๆนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีการมอบหมายแล้วก็มีการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุในวันนั้น2-3 กิจกรรมนะคะ แล้วก็จะเชิญผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะ เข้ามาร่วมด้วย และนอกจากนั้นเราก็จะมีเครือข่ายนะคะ จากสสสที่เป็นลูกข่ายของ ท่าทองนะคะ ก็จะเข้ามาเยี่ยมชมในวันนั้นด้วยนะคะ ก็ให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของเรานะคะ ด้วยน้ำจิตน้ำใจที่ดีนะคะ เสมือนว่าเข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกแบบ อยากไปสานต่อในโครงการกิจกรรมดีๆนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับเชิญครับเชิญครับพิธีครับและแดดจะมาก่อนนะเชิญครับ
The first.
ส่วนด้านกองทุนก็ ขอให้ส่วนราชการหรือว่าแต่ละกองนะคะทำเรื่องการเงินไว้เบิกเดี่ยวปี ถ้ากองไหนมีเรื่องการเงินให้ทำได้เลยนะคะแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายก่อนปีงบประมาณ2568ค่ะแต่ไปก่อน
ครับเชิญครับ ครับท่านปลัดครับเชิญครับ เชิญครับท่านครับเพราะเรามีเจ้าหน้าที่เรามาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวท่านปลัดก็จะเชิญลงมาหน้าเสาธงเรานะครับเชิญครับ
ทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ ตามสบายพัก
ครับขอบคุณครับเรียนท่านนายก ท่านรองนายกครับหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่ ทุกท่านครับมีอยู่สองสามเรื่อง มากับแดดมากับแสงสว่าง นะครับทำไมต้องทำให้ทำกิจกรรมอย่างนี้เพราะว่าเราไม่เคยทำเลย เนาะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รวบรัดเลยนะครับ LPA IGA นะครับไม่สำเร็จ ไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยกัน แสดงว่าเรามีความรักความผูกพันความสามัคคีเป็นที่ตั้ง ทำให้ IGA ของเรานั้นเป็นอันดับ 7 ของจังหวัดชัยภูมิจาก 144 แห่ง อบต 143 นะครับรวมจังหวัดชัยภูมิประกอบทุกคนนั้นเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งก็เป็น 144 แห่งเราได้อันดับที่ 7 ท่านนายกก็ไปรับโล่แล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะไปถ่ายรูปด้านหน้าด้วยกันทั้งหมดทุกท่านนะครับสำหรับในส่วนของ LPA นะครับเราก็อยู่ลำดับเกรด A นะครับประมาณ 80 กว่านะครับ87 จุดกว่าๆนะครับถือว่าอยู่แนวหน้าเช่นเดียวกันเหลือเฉพาะในส่วนของโบนัสนะครับในส่วนของอาทิตย์นี้ที่ฝากน้องให้ประเมินตัวเองให้เรียบร้อย นะครับเพราะมันจะไปสอดคล้องสอดรับกับสำนักปลัดสำนักปลัดเองจะเสนอการเงินโดยพนักงานไม่ได้ มันจะต้องรู้ตัวเองก่อนค่อยไปกัน นะครับมันจะกันได้ก็ต่อเมื่อเราได้ประเมินตัวเองว่าอยู่ในระดับไหน นะครับแล้วก็ฝากในส่วนของกองการศึกษาครับอาทิตย์นี้ให้ท่านรวบรวมเรื่องของภารกิจของกองการศึกษาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมวดประจำหรือหมวดลงทุนต่างๆนะครับแล้วกำหนดเงื่อนไขว่าเราทำเงื่อนไขขั้นตอนอย่างไรเพื่อที่จะได้นำเข้าที่ประชุมเพราะว่าการเดือนตุลานั้นผอ.คณะรัฐก็จะย้ายแล้ว เราก็จะซักซ้อนบุคคลที่เหลือนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงใครจะเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งนี้ต่อนะครับก็คงจะประมาณนั้นนะครับในช่วงบ่ายมีการประชุมประจำตำบลประจำเดือนด้วยก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้เข้าร่วมโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการที่ต้องนำเสนอข้อราชการนะครับก็มีประมาณนี้ครับท่านนายกครับ เชิญท่านที่ใหม่ครับ มารายงานตัวต่อ สถาบันนะครับหน้าเสาธงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับขอขยับออกไปนิดนึง
ขออนุญาตครับผมนายเกียรติศักดิ์สวรรณาครับชื่อเล่นชื่อเปียวครับมาด้วยตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนครับขอบคุณครับ
เปรี้ยวจริงๆ
เปียวจริงๆ
ตบมือให้น้องไว้หน่อยนะครับน้องปาดเปรียวนะครับ ก็ดูผมก็รู้แล้วล่ะท่านปาดเปรียวอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่คุยกันนะครับ ได้ปรึกษาได้ทำกัน3คนท่านปลัดนะครับ ตอนที่น้องเขาจะเข้ามาช่วยกันที่ตำบลหนองขามของเรานะครับน้องเขาก็ปฏิญาณอย่างนี้ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องนะครับจะตั้งใจทำงานช่วยพวกเราทุกคนตรงนี้ก็ฝากน้องเขาด้วยนะครับมีปัญหาอะไรก็ เป็นปรึกษาได้นะครับ เป็นไปดีเราเป็นน้องกันเรื่องดีนะครับจะเห็นได้ว่าทุกกิจกรรมเนี่ยจะสำเร็จได้ จะสำเร็จได้ก็เพราะพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะ งานพระราชพิธีก็ดีงานประเพณีก็ดีกิจกรรมต่างๆนะครับรวมถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราทำนะครับ ทุกอย่างนั้นสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมก็ไปรับ เดชประกาศนียบัตรนะครับอันทรงเกียรติที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เป็นผลงานของทุกท่านนะครับ เสร็จจากนี้ก็จะเชิญทุกท่านเข้าแถวหน้าอบตของเราทุกคนถ่ายรูปร่วมกัน และผมก็จะติดป้าย ผมจะทำป้ายเลยนะครับ ทุกคนทีนี้ก็จะออกป้ายเลย จะลืมจะทำป้ายใหม่นะครับ รวมทั้งป้ายผู้สูงอายุเราด้วย แล้วก็ป้ายแบบนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ต้นเดือนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความสุขนะครับ เป็นพี่เป็นน้องสามัคคีสำคัญที่สุดนะครับ ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณครับจ่าครับ
เอา ทำความเคารพ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ